TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูเรื่องของการใช้ เมนู Sub Trim นะครับ เพื่อตั้ง ขา servo ให้มันตรง ปกติในเวลาที่เราติดตั้ง ตัว servo ไปเนี่ยนะครับ เรามาดูตัวนี้กันนะครับ เราจะเห็นว่าตัว arm เนี่ยบางครั้งเนี่ยที่เราใส่เนี่ย มันใส่ได้หลายแนวนะครับ บางครั้งเราก็ใส่เป็นแนวตั้งขึ้นมาอย่างนี้ แต่มันก็ไม่อยู่ตรงกลางพอดี นะครับ หรือ เราใส่เป็นแนวนอนขวางนี้ มันก็ไม่ได้ center พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการใช้งานเนี่ยก็ง่ายมากโดยการเข้าไปที่เมนู Sub Trim นะครับ ในตัวชุดที่เราทดลองทำมาเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Aileron นะครับ ที่ต่อไว้ Aileron นะครับ ซ้ายขวา ถัดไปก็จะเป็นตัว Elevator หรือ Up Down นะครับ แล้วตัวนี้ก็คือตัว Rudder สมมุติเราจะตั้งตัว Rudder แล้วกันนะครับ ตัว Rudder เนี่ย ตอนนี้เรามองไปใกล้ๆนะครับ เราจะเห็นว่า มันไม่ได้ center นะครับ เราอยากให้มันได้ฉากพอดีกับตัว ให้ arm เนี่ยได้ฉากนะครับ วิธีการนะครับก็เข้าไปที่เมนู Sub Trim เราก็เริ่มต้นที่กดบวก 2 วิ แล้วก็เลื่อนมาทางคำว่า Sub Trim นะครับ กด Enter ลงไป ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ มี Aileron Elevator แล้วก็ Rudder ตอนนี้เราจะมาทำที่ตัว Rudder เบอร์ 4 นะครับ วิธีเลือกนี่ก็คือกดบวกหรือลบแค่นั้นเองนะครับ มาดู เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆ เราจะแก้ที่ตัว Rudder ตัวนี้นะครับ ถ้าเรากดบวก กดแช่ไว้เห็นไหมครับ จะวิ่งกลับมา จะวิ่งทวนเข็มนาฬิกา จะวิ่งได้ตั้งแต่0ไปจนถึง120ตรงนี้จบละ ไปจบแค่120 ในทางกลับกันถ้าจะไปขวาสุดนะครับ กดลบ ก็จะวิ่งตามเข็มนาฬิกาดูที่อาร์มตัวนี้ ก็จะไปจนสุด100ลบ120นะครับ ก็จะเป็นบวก120กับลบ120นะครับสองทาง ถ้าต้องการจะ reset ค่าตรงนี้ให้เป็น0นะครับ ตรงนี้120เนี่ย ถ้าต้องการ reset เนี่ยทำได้2วิธี วิธีแรกก็คือกดบวกไปเรื่อยๆนะครับ วิธีที่2เร็วกว่านั้นคือกดคู่กัน2ปุ่มเนี่ยกดคู่กัน แล้วเดี๋ยวดูตัวเลข มันจะ reset เป็น0ให้เลยนะครับ ตรงนี้ไปบวกนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้ ให้ได้ฉากหรือได้ center ตามที่เราต้องการ นะครับ เรียบร้อยเสร็จ ก็จะได้ตามที่เราต้องการครับ สวัสดีครับ